วันนี้ไม่มีมุกค่ะ
โอเคปากหายยังอ่ะ
วันนี้ไม่ได้ไปทะเล
ปากหายยัง ไม่ได้ไปทะเล ไม่มีมุก โอ้โหคนลึกเลย <laughs> อุ้ยน้องเขาเก่งอะน้องเขาขำก่อนแต่น้องเขารู้
แสดงว่าน้องเขาเป็นคนชาววังนั่นน่ะ
ชาววัง
เขาเดินเข่าดูสิน่ะ
เดินเข่าเขาเตี้ย
อยู่ในวังอ้าวเลย
พี่ไม้
บ้ามุกนี้เก็บไว้ให้พี่เหมียว อ่ะ เฮ้ย แฟนคลับอยู่ป่ะโอเค อ่ะอยากชมโชว์ชุดที่5กันหรือยังครับ
ไขลานเลยค่ะพี่ไม้
ใครเอาโทรศัพท์ให้เล่นเกมวะ
ลิฟเลยลิฟลิฟลิฟเลยค่ะ
เฮ้ย ปุกดิปุกเอาใหม่ อยากชมโชว์ชุดที่5กันหรือยังครับ
อยากไหมคะ โอ้โห
ขอเสียงปรบมือให้กับโชว์ชุดที่5ครับ
คุณปุ้ยค่ะ
ฟังเสียงลำนอคำร้อง เป็นจังหวะทำนอง มาวันห้องข้าวน้อง พี่ ละขอแน่เด้อ แรงน้ำใจไมตรี จากแฟนแฟนทุกๆท่านสรัญอยู่ดวงดาว และขอขอบคุณอีกครั้งที่ยังหักยังสงสาร หนุ่มตามฝันลูกชาวนา ให้ส่งเสียง อยู่เคียงทาง ใส่คนอีสานอยู่ใส่ขอเสียงคนอีสานนะเร็ว โอ้เฮ้ยอุ่นใจจังเลย อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับผม มาหมวนน้ำกันพี่น้อง เอามาหมอลำบานห้าก็ต้องมวนกันยังสิแล้วครับสนุกสนานด้วยกันนะครับ มาแล้วเด้อแล้วเด้อเด้อมาแล้วเด้อมิตรหมอแคนเด้อแฟนหมอลำมายามพี่น้องเอาเสียงห้องกล่อมใจว่าสิได้เป็นไพ่พงศธรสู่หันเพียนเฮียนกลอนทองคำนานเข้าทองคำนานเข้าลำคอเข้าคันร้องครั้งก่อนจะโสธรก้าวบานเอาฝันเดินกลหา โชคชะตาเป็นใบเบิกทางโชคชะตาเป็นใบเบิกทางชีวิตทางห่างหลักลุกคลานานมาไม่อดอิ่มรอยยิ้มน้ำตาแต่วันหนึ่งฟ้าเมตตาการุณอุ่นรับมาลัยน้ำจิตจากมิตรแฟนเพลงไกลไกลเสียงปรบมือและช่อดอกไม้ขอบคุณทุกๆกำลังใจชั่วชีวิตไผ่จะไม่มีวันลืมชั่วชีวิตไผ่จะไม่มีวันลืม ใจเป็นปลื้มอยู่หน้าเวทีคือมีญาติต้อนรับ เป็นแฟนคลับไปไพ่ไปจังสี่เต็มที่สู่งาน ขอมุ่งมาละสานต่องานศิลป์และเอาเสียงแคนพินความหักกล่อมใจไทยบ้าน ฟังเด้อทันสิลำเดินแบบไม้แบบไม้ลำใส่กีตาร์ผสมสิ่งแรปซอย ซอยซอยละพี่น้องฟังซอยซอยซอยละพี่น้องฟังซอย สาวสำน้อยผู้ลอยแฟนมาเที่ยว สาวผู้ใส่ใส่เดียวขยับมาไกลๆมาเด้อสาวเสือลายมาใส่แอวลำปอนหรือว่าโลกมันนอนกะเลยบ่เอนจอย มาเต้นเสียซอยเอาให้มันสุดๆในความทุกข์มันหยุดละทำงานจักคราวมาเด้อผู้สาวละคนต่อเจ้าวอมักบ่ลำบ่ละเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อละเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อละเด้อเด้อนางเด้อ มวนมวนไว้เด้อพี่น้องเด้อหักกันแพงกันนะครับเนาะคนอีสานบ้านเฮาอยู่ pattaya หลายครับผม มาพี่ก็อย่าลืมหักกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณที่การุณเป็นแรงใจ กลางเหนือตะวันออกใต้อยู่ภาคไหนก็คือไทยคือกันอยู่ภาคไหนก็คือไทยคือกันผูกพละฮักแพงน้องพี่โลกใบนี้นับวันมันเอียง ทุกสุขอยู่ที่ใจพอเพียงขอส่งใจมายืนเคียงวันฝากเป็นเสียงแทนใจไมตรีวันฝากเป็นเสียงแทนใจไมตรี อ้าวฮานี่ ฮานี่ละขอให้มีแต่มวลแต่มวลเด้อละนอพี่น้องเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเออเออละเอิงเอ้ยชะเอิงเอ้ยละชะเอิงเอ้ยคนเคยหักเปื่อนระยืมหน้าแต่ดนขอให้พ้นละผ่านทุกพ้อยภัยคิดสิ่งใดให้สมหวังดังใจไม้ตั้งละขอยืนเคียงข้างแรงงานทุกหยาดเหงื่อเป็นบ่อทันเบื่อไต่จดเนื้อสิตามไปรับใส่น้ำใจท่านผู้สุโขละนั้นละนาละแฟนแฟนนี่นะ ละนาแฟนแฟนนี่นะสิไปสบตาละนาหานไกลๆละบ่ขอยังไหลก็มีแฟนทุกท่านรักไปนานๆก็พอแล้ว ก็พอแล้ว เอาผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยแล้ว ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณมากนะคนอีสานเยอะนะครับพูดภาษาอีสานมาคนก็ เออเนาะเอ้าใส่คนอีสานอยู่ใส่ขอเสียงอีกรอบนะครับ โอ้โห ใช่หมดเลยนะครับข้างหน้าข้างหลังด้วยนะครับผมส่วนมากคนอีสานก็จะมาใช้ชีวิตกันทางนี้เยอะกรุงเทพเลยพี่ จังหวัดไหนครับกรุงเทพ ครับผมคุณกรุงเทพคุณ pattaya ครับคนที่ไหนก็รักกันไว้นะพี่น้องเนาะฮักกันแพงกันมื้อนี้บ่ได้มีแต่เพลงเร็วมาฝากกันครับผม เป็นโชว์ เดี๋ยวโชว์เราต้องโชว์อะไรที่มัน มีลายสีสันหน่อยนะพี่เนาะเอามาฟังผลงานเพลงช้ากันดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอีกโชว์หนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นมาเลยนะครับผม พิเศษแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อกหักทุกๆคนนะครับ หลายๆคนเคยอกหักนะครับเอาใครอกหักมีไหม คิดว่าดูคอนเสิร์ตไผ่แล้วกันนะ ร้องได้ช่วยกันร้องได้นะครับ ยังลืมเธอไม่ได้ ต้องคอยโทรไปถามข่าว เป็นไงบ้างสาวเมื่ออยู่กับเขารู้สึกดีไหม เขาดีต่อเธอเหมือนพี่เคยทำให้เธอหรือไม่ หรือเขายังคงหลายใจได้เธอคืนไป แต่ไม่ดูแล ส่วนพี่ก็ทุกข์หนัก เหมือนขาดหลักประคองหัวใจ เมื่อเสียเธอไปทุกลมหายใจก็เจ็บแต่แผล ชีวิตรำร้องรักเพียงเธอคนเดียวแน่วแน่ แม้ตัวพี่เหลือเพียงแค่ ลมหายใจ ที่ไม่อยากมีเอาร้องดังๆช่วยกันนะเร็ว ร้องในใจก็ได้นะครับ พี่โทรมานี้เพราะบังเอิญพี่มีหัวใจ มันอดเป็นห่วงไม่ไหวกลัวเธอเสียใจเหมือนก่อนหน้านี้ คนไร้ค่าของเขา รู้หรือเปล่าคือหัวใจพี่ เมื่อเธอเลือกเขาชาตินี้ ถ้าชาติหน้ามีเลือกพี่ได้ไหม ถามไทยแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะนอนฟังเสียงน้ำตา หากรบกวนเวลาของเธอกับเขา ขอโทษด้วยใจ พี่จะห่วงเธอ กลัวต้องเจอวันที่ร้องไห้ เพราะพี่รู้ดีแก่ใจ ว่าเจ็บแค่ไหน เมื่อโดนคนทิ้ง ความเจ็บปวดนะครับต้องเกิดขึ้นแน่นอนกับคนที่อกหักนะครับผมเป็นเรื่องธรรมดานะครับสักพักหนึ่งก็คงจะหายไปเนาะ พี่โทรมานี้เพราะบังเอิญพี่มีหัวใจ มันอดเป็นห่วงไม่ไหวกลัวเธอเสียใจเหมือนก่อนหน้านี้ คนไร้ค่าของเขา รู้หรือเปล่าคือหัวใจพี่ เมื่อเธอเลือกเขาชาตินี้ ถ้าชาติหน้ามีเลือกพี่ได้ไหม ถามไทยแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะนอนฟังเสียงน้ำตา หากรบกวนเวลาของเธอกับเขา ขอโทษด้วยใจ พี่จะห่วงเธอ กลัวต้องเจอวันที่ร้องไห้ เพราะพี่รู้ดีแก่ใจ ว่าเจ็บแค่ไหน เมื่อโดนคนทิ้ง จบนะครับ ขอบคุณมากครับ เป็นอัลบั้มชุดที่3นะครับของ
คุณ ปุ้ยวิชัยครับ
ครับผมขอบคุณครับผม